สวัสดีครับเพื่อนๆน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับ คุยกันนะครับหลังการฝึกซ้อมวันแรกนะครับ วันนี้จะขออนุญาตทุกคนเดินไปคุยไปนะครับอุโมงค์ต้นไม้ด้านหน้าของผมที่กำลังจะเดินไปสดชื่นมากๆเลยนะฮะตอนเช้าเนี่ยพาหูจิ้นมาเดินเนี่ยสูดอากาศได้อย่างเต็มปอดกันเลยทีเดียวเอาวันที่ฟ้าฝนชุ่มฉ่ำนะครับฝนเพิ่งหยุดไปก็มาคุยกันเมื่อวานนี้เสร็จสิ้นกิจกรรมกันไปทั้งในรอบ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง เป็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มูล่าวันที่สิงคโปร์นะครับถือว่าแฟนๆ F1 ในบ้านเราหลายๆท่านก็ไปชมการแข่งขันที่นั่นด้วยนะฮะก็คงจะคุ้มค่าเต็มอิ่มกันสนามที่นี่เนี่ยนะครับเขาจัดได้อย่างอลังการงานสร้างมากๆละ คือนอกจากความเร้าใจของเกมในสนามแล้วเนี่ยเรื่องของแสงสีเสียงทุกสิ่งทุกอย่างการโชว์เนี่ยจัดหนักจัดเต็มนะครับดังนั้นไปชมการแข่งขันที่นี่ถือว่าเต็มอิ่มจุใจกันทุกมิติกันเลยทีเดียวครับ เมื่อวานก็เสร็จสิ้นไปสองรอบเนี่ยนะครับเราได้เห็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวจะไล่เลียงไป ทีละประเด็นซึ่งก็คงจะไม่ได้ว่าครบหรอกนะครับก็คงจะเอาแต่ ส่วนที่เรียกว่าได้รับความสนใจเนี่ยมามาเล่ากัน เมื่อวานเป็นความสำเร็จของสอง Ferrari นะครับทั้งคาร์ลอสไซน์แล้วก็ทั้งชาร์ลเลอแคลร์เนี่ยผลัดกันขึ้นมาเป็นจ่าฝูงในการฝึกซ้อมทั้งทั้ง เอฟ พี หนึ่ง และ เอฟ พี สอง ตามจริงแล้ว Ferrari นั้นเหมา หนึ่ง สองเนี่ยนะครับทั้งสองรอบเลยนะ เมื่อวานมองดูนะครับว่าความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นแสดงให้เห็นชัดเจนนะว่าไม่ว่าจะเป็นในช่วงแรก นะครับที่เราอาจจะคิดว่าโอเคละนะฮะก็ ไม่ได้มาแข่งขันใน street circuit เนี่ยก็พักพักใหญ่ๆแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วที่นี่ก็มีการปรับปรุงแก้ไข layout บางจุด ซึ่งเรามองว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะดูซิกแซกดูอะไรไปหน่อยนะฮะก็เรียกว่าแก้ไขในส่วนของโค้งถึงสี่จุดกันเลยทีเดียวเนี่ยแต่นะครับ Ferrari เองก็แข็งแกร่งนะครับใน character สนามประมาณนี้ที่ ใช้ downforce ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอาจจะแตกต่างจาก ที่เป็นที่มอนซ่าหรือว่าที่ความเร็วสูงอะไรเงี้ยใช่ไหมด้วยนะครับ track มันอาจจะไม่ได้ว่ากว้างนักนะครับฝั่งซ้ายขวามันก็คือถนนนะฮะถนนสาธารณะแหละ มันก็ไม่ได้กว้างนักแล้วก็จะมีโค้งแคบๆโค้ง chicane โค้งต่อเนื่องเนี่ยเยอะ นะ character ในแบบนี้ส่งผลชัดเจนเลยนะครับว่าทั้งเลอแคลร์และก็ทั้งคาร์ลอสไซน์เนี่ยก็ทำผลงานในการฝึกซ้อมกันได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่ง มันก็ทำให้เรามองไปที่ทีมหัวหัวตารางนั่นก็คือ Red Bull โดยเฉพาะ Max Verstappen นะครับ เมื่อวานนี้นะครับรู้สึกว่าจะขัดข้องนะครับคำว่าขัดข้องไม่ได้หมายความว่ามีอะไรติดขัดนะหมายความว่าอาจจะยังหาจุดลงตัวยังไม่ได้ ในส่วนของทาง Verstappen เนี่ยเพราะว่าเขาฝึกซ้อมมาในคันที่แปดซึ่งปกติมันมันไม่น่าจะใช่อันดับที่เขาควรจะได้รับใช่ไหมฮะต่อให้จะเป็นสนาม character ไหนก็ตาม มันก็อาจจะคิดได้แบบนี้ครับว่า มันเป็นสนามที่อาจจะไม่ค่อยเข้าทางทั้งในส่วนของ ตัวเขาเองด้วย หรืออาจจะเป็นในส่วนของทีมงานด้วยหรือเปล่า ไอ้คำว่าไม่เข้าทางไม่ได้หมายความว่าขับไม่ได้เลยนะครับเพียงแต่ จะจะไปหวังให้ขึ้นหัวแถวขึ้นอะไรเนี่ยบางทีเนี่ย มันอาจจะไหลไหลมาแล้วมันจะสะดุดตรงนี้หรือเปล่าเชื่อว่าน่าจะเป็น moment ที่แฟนๆนะครับเฝ้าติดตามเฝ้ารอดูอยู่เพราะว่าในตอนนี้สิ่งที่เวอร์สตัปเปนต้องการที่ Red Bull ต้องการก็คือการเพิ่มพูนสถิติเข้าไปให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนหน้านี้คริสเตียนฮอร์เนอร์ก็ออกมาบอกครับว่า ตอนนี้พวกเขาอยู่ในช่วงขาขึ้นเนี่ยก็ต้องกอบโกยความสำเร็จให้ได้มากที่สุดเพราะว่าฮอร์เนอร์ยังยังเชื่อนะครับเรื่องของเกมการแข่งขันของกีฬาเนี่ยมันก็มีแพ้มีชนะไงชนะวันนี้ก็อาจจะแพ้วันหน้าเนี่ยมันทุกคนมันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้หรอกแต่ในชั่วโมงนี้ในตอนนี้นะครับมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของพวกเขาเป็นช่วงเวลาของความแข็งแกร่งดังนั้นคว้าอะไรได้ก็ต้องรีบๆจัดการซึ่งนะครับเรากำลังเฝ้าดูอยู่ว่าใครจะมาหยุดยั้งสถิติของ เวอร์สตัปเปนกับชัยชนะสิบครั้งติดต่อกันเนี่ยนะครับมันจะอยู่ยงคงกระพันอยู่แค่นี้หรือว่ามันจะไป สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันต่อนั่นก็อีกส่วนหนึ่ง Red Bull Racing เป็นทีมที่เหมาชัยชนะแทบจะไม่ใช่แทบจะสิคือไม่แบ่งให้ใครเลยนะฮะดังนั้นในที่นี่นะครับพวกเขาจะเรียกว่ายังคงเดินหน้าทำสถิตินี้ต่อไปเป็นสนามที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เรื่อยๆไหมหรือว่าจะหยุดสถิติไว้แค่ตรงนี้เชื่อว่านี่น่าจะเป็นโมเมนต์ที่เรียกว่า ทุกคนเนี่ยจับตามองกันเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่าลืมนะครับว่านอกจากเวอร์สตัปเปนแล้วที่ต้องการทำสถิติของตัวเองเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับถ้าเราจะพูดถึง street circuit หรือว่าสนามแข่งที่เอาถนนมาใช้แข่งขันเนี่ย เซร์คิโอ เพเรสครับ คู่หูของแม็กซ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในนักแข่งที่เราจะนึกถึงคนแรกๆเลยนะฮะว่าเออโอเคล่ะถ้ามา street circuit นี่ใครจะมาบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยใครจะอยู่หัวแถว ซึ่งรายชื่อเพเรสเนี่ยจะจะถูกนะครับยกมาพูดถึงว่าอืมนะครับเหมือนเขาจะมีความโดดเด่นนะฮะในในเรื่องของการขับใน track แนวแนวนี้ใช่ไหมล่ะดังนั้นต่อให้นะครับใครสักคนหนึ่งจะจะอาจจะพลาดพลั้งก็คือทำสถิติต่อไปไม่ได้เนี่ยก็คือ ทั้งเชโก้ทั้งแม็กซ์เนี่ยนะฮะถือว่ามีมีศักยภาพนะครับที่ที่เรียกว่ามีจุดเด่นในเรื่องของตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็คือพร้อมที่จะขึ้นมา เติมเต็มได้นะครับว่าโอเคถ้าหลุดคนนี้ไปคนนี้อาจจะมีเราจะมองไปประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้นะครับแมคลาเรนนะฮะแมคลาเรนรู้สึกว่าหมายมั่นปั้นมือเหลือเกินนะครับอืมก็ช่วงหลังๆมาเนี่ยอาจจะแอบนะครับอาจจะแอบช็อตไปหน่อยนึง คราวนี้แมคลาเรนก็มาพร้อมกับการอัปเกรดที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการอัปเกรดในคราวนี้จะเหมาะจะเข้าที่เข้าทางกับที่นี่นะครับเพราะว่าใน ที่ผ่านมาก่อนจะถึงที่นี่ก็คือที่อิตาลีที่มอนซาเนี่ยพวกเขาก็รู้สึกว่า ไม่ไหวนะฮะก็คือไม่สามารถต่อสู้กับรถของ Williams ได้เสียด้วยซ้ำเนี่ย นั่นก็คือมันเป็น character ที่เรียกว่าไม่ได้ว่าอาศัยว่า downforce เยอะมากมายอะไรแต่ในที่นี่เนี่ยมันมันมันจำเป็นนะครับ มันจำเป็นมันเจอโค้งแทบจะทุกรูปแบบนะครับโค้ง chicane โค้งหักศอกโค้งตัว V โค้งตัว U โค้งโอ้นะชัดเจนโค้งแคบๆนะครับดังนั้นก็ รอดูนะครับว่าว่าว่าจะดีขึ้นแค่ไหนอย่างไรกันบ้างเท่าที่ผ่านมาดูในสองรอบเนี่ยเหมือนจะ มีแนวโน้มที่ดีแต่ยังไม่สุด นะฮะ ยังไม่สุดดังนั้นก็คือเป้าหมายของแมคลาเรนก็คือต้องการที่จะกลับมาเป็นหนึ่งในคนที่จะได้ลุ้นโพเดียม ใช่ไหมหลังจากที่เคยทำได้ในช่วง สามสี่ สนามก่อนหน้านู้นไปก่อนที่จะพักครึ่งไปเนี่ยใช่ไหมครับแต่พอกลับมาครึ่งหลังเนี่ยมันเหมือนมันจะดูดูยากเย็นขึ้นไปสำหรับพวกเขาด้วยนะครับ ในส่วนของ Mercedes นะครับในที่นี่นะฮะเมื่อวานนี้ชัดเจนเลยนะครับว่า ผลการซ้อม ทำให้จอร์จ รัสเซลผมคิดว่าเขาน่าจะมีความมั่นอกมั่นใจขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าทีมงานก็คงจะไม่มีอะไรผิดพลาดในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นเออนะฮะกับรถใช่ไหมฮะว่าจะบ้งจะอะไรกันอีกหรือเปล่าเพราะว่าแม็กเพราะว่า Mercedes ในตอนนี้นะครับสถานการณ์ก็คือโอเคแหละต้องการที่จะนะครับ อยู่หน้า Ferrari ให้ได้ คือมันจะออกมายังไงก็ตามเนี่ยยังไงก็ต้องอยู่หน้า Ferrari เพราะว่าในสนามที่ผ่านมาเนี่ย มอนซ่าเนี่ยอันนั้นก็คือเสียเหลี่ยมเสียลายให้กับ Ferrari ไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าสนามที่นี่ตามหลัง Ferrari เข้าไปอีกเนี่ย มันก็จะชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับว่า Ferrari เนี่ยน่าจะเรียกว่าออกนำในกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองในตอนนี้ก็คือเรามองว่า ก็คงจะมีแต่ Mercedes กับ Ferrari นะครับ ในในในตอนนี้นะเอาเป็นล่าสุดเนี่ยนะ Ferrari กับ Mercedes เขาจะต้องแข่งขันกันในขณะที่แมคลาเรนก็ต้องไป จับคู่กับแอสตันมาตินนะครับว่าใครจะเจ๋งจะแจ๋วกว่ากันครับ แล้วทีนี้มาที่แอสตันมาตินของเฟอร์นันโด อลอนโซนะครับสิ่งที่จะได้รับในตรงนี้ก็คือความเก๋าเกมนะแล้ว <clears throat> จุดเด่นของ เอ เอ็ม อาร์ สองสาม ของพวกเขาก็คือ การที่นะฮะสามารถที่จะมี grip การยึดเกาะที่ดีจนจนจนน่าแบบว่าน่าสนใจเลยครับถ้าเทียบกับทีมอื่นเนี่ยชัดเจนเลยว่าดีกว่าแน่ๆแหละในบางทีมนะ แล้วความเก่าของเฟอร์นันโด อลอนโซฮะเลยมองว่านี่น่าจะเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่ จะตีตื้นหลังจากที่ <coughs> หลังจากที่หลุดวงโคจรไปในกลุ่มที่สองก็คือผมตัดแอสตันมาตินออกไปในกลุ่มที่สองนะครับให้มันเหลือแค่สองทีมไงก็คือตัดให้มาดวลกับแมคลาเรนในตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีโอกาสสำคัญ สนามหนึ่งเลยนะครับที่ที่จะพิสูจน์ถึงความเก๋าของทางอลอนโซซึ่ง character กับสนามในแบบนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะนะครับน่าจะเข้าทางเขารวมทั้งรถของ เอ เอ็ม อาร์ ยี่สิบสาม ที่บอกว่าไปได้ดีนะครับเนียนกริปนิ่งกริปกับโค้ง chicane หรือว่ากับโค้งแคบๆโค้งความเร็วต่ำหรือว่า แม้ว่าการยึดเกาะเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ถือว่าดีโดดเด่นที่สุดนะครับแต่จะได้เรื่องของความนิ่งของอะไรตรงนี้มาเนี่ยนะฮะก็น่าจะนั่นน่าจะไปได้บางคนอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะนะครับบอกว่านิ่งแล้วทำไมมันมันไม่ได้ยึดเกาะดีอะไรเหรอนะครับมันก็ยึดเกาะดีนะครับคำว่ายึดเกาะดีในตรงนี้อาจจะหมายถึงในส่วนของการออกจากโค้งซึ่งผมมองว่านะครับแอสตันมาตินเองเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ถือว่าโดดเด่นที่สุดในตรงนี้แต่นะครับความนิ่งความเสถียรในระหว่างโค้งเนี่ยคิดว่าดูจากเมื่อวานนะครับก็น่าจะพอลุ้นพอสู้ได้อยู่เหมือนกันใน race การแข่งขันจริงๆเพียงแต่ว่าในที่นี่เนี่ยฮะเราก็คงจะต้องมองไปที่การทำอันดับ qualify ซึ่งมันมันสำคัญมากๆมันสำคัญกับทุกสนามเลยครับที่เป็น street circuit ใช่ไหม เพราะว่าความแคบอะไรต่างๆของตรงนี้นะครับจุดแซงจุดอะไรเนี่ยมันก็อาจจะดูน้อยกว่า circuit ทั่วๆไปดังนั้นนะครับโฟกัสไปที่ ในคืนนี้ qualify ในสองทุ่มนะครับก็คือสี่โมงครึ่งนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้จะเป็นรอบ เอฟ พี สาม ซึ่ง ตรงนี้ถือว่าสำคัญนะครับใครที่ยังแต่งตัวไม่เสร็จซึ่งคงมีอีกเยอะนะครับโดยเฉพาะทีมหัวตารางเนี่ยคงจะต้องอาศัยตรงนี้นะครับในการเก็บข้อมูลให้ได้โอเคนะฮะแล้วก็นะครับวันนี้นะครับเมื่อวานเมื่อวานสิเมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่าเป็นความยากลำบากอย่างชัดเจนโดยแท้จริงของ Williams เลยฮะเพราะว่าทั้งอัลบอนนะครับทั้ง โลแกนซาเจนเนี่ยรู้สึกว่าไปไม่เป็นกันเลยครับ ชัดเจนในโค้งเลยนะฮะว่าพวกเขา คงไม่ไปเสียเวลากับในโค้งในอะไรนี่อยู่เยอะเหมือนกันนะ ที่นี่ไม่ได้มี character ที่ รถแข่งของ Williams เนี่ยจะจะโชว์ศักยภาพได้เหมือนกับที่มอนซ่าไงฮะ อันนั้นก็คือเป็นสนามที่แข่งความเร็วสูงเป็นสนามที่ แรงกด downforce อาจจะไม่ใช่สิ่งที่จะมาได้เปรียบอะไรใช่ไหมครับแต่มาที่นี่มันจำเป็นไงฮะ ดังนั้นเวลาเข้าโค้งเราเห็นเลยนะครับว่าอุ้ยทำไมมันดูกระด้างดูอะไรจังเลยใช่ไหม นี่ก็คือเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เวลาเนี่ยออกมาได้ไม่ดีแล้วก็ดูเหมือนแผนการของ Williams ก็คือเอ่ออาจจะมีการเปลี่ยนยางไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา นะฮะลักษณะการเปลี่ยนก็คือพยายามที่จะเก็บข้อมูลในยางชุดนั้นๆเนี่ยให้ได้ยาวนานนะครับ อันนี้ก็คงจะสูตรใครสูตรมันนะครับเราคงอาจจะไปมองว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีแน่ๆหรือยังไงไม่ทราบนะครับก็คง มันมันอยู่ที่ว่าเอ่อเขาอาจจะมองนะครับว่า เราอาจจะเสียศักยเสียความเป็นความเสียเปรียบในในเรื่องของศักยภาพการยึดเกาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็มีโค้งแบบนี้เนี่ย ดังนั้นเขาก็เลยต้องการที่จะ จำลองการขับในการแข่งขันจริงนะครับวิ่งวิ่ง long run แบบยาวๆไปให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะทำทำได้อาจจะมองประมาณนั้นหรือเปล่าถ้าถ้ามองในในมุมบวกนะฮะแต่รู้สึกว่าเหมือนรถของอัลบอนก็จะมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์อยู่ผมเองก็ไม่ได้ไปตามต่อนะครับว่า ในส่วนไหนอย่างไรนะครับแก้ไขได้ก็น่าจะโอเคละคิดว่านะครับเวลาที่ผ่านมาหลายชั่วโมงในตรงนี้นะฮะ <coughs> แล้วก็นะครับในที่นี่เนี่ยนะฮะรู้สึกว่าจะมี ไดโนเสาร์น้อย <laughs> ไดโนเสาร์น้อยโผล่เข้ามาทุกคนได้เห็นไหมฮะมันมันมาตั้งแต่รอบแรกแหละ คือไอ้ตัวนี้มันมันผมก็เดานะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับเพราะมันมาสองรอบไง มันมาใน เอฟ พี หนึ่ง เนี่ยสองครั้ง มาจนรู้สึกว่าจะธงเหลืองใช่ไหมแล้วก็ โดนไล่ไปพอไล่ไปก็ตอนแรกผมนึกว่ามีใครไปหมุนมีใครไปจูบไปวิจัยความแข็งของ <laughs> กำแพงหรือเปล่าปรากฏว่าไม่ใช่นะครับไดโนเสาร์น้อยนะฮะ ไดโนน้อยมา อ่าที่สักพักหนึ่งในช่วงท้ายๆเนี่ยโผล่มาอีกละ แล้วก็ไปเห็นใน รูปโพสต์ของทางแมคลาเรนนะครับผมก็ได้เอารูปนี้นะครับไปโพสต์ไว้ในใน Facebook Fanpage ของผมนั่นแหละเออตัวเบอร์เริ่มแต่ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่แต่ตัวใหญ่อยู่นะไปโผล่ในในแถวแถว pit ของทางเอ่อแมคลาเรนเขานะฮะไม่รู้ว่าเอ่อคนไหนที่ถือเคล็ดนะครับจะเป็นเอ่อเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายอะไรยังไงแต่คงคงไม่เกี่ยวหรอกมั้งนะครับฝรั่งก็คงไม่เอาเจ้าตัวนี้ไป ไปมองในแง่นั้นหรอกใช่ไหมหรือว่ามองอยู่ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอ่านะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะพูดถึงประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีบางท่านเนี่ยสงสัยมา ในในช่อง MotoGP ของผมเนี่ยนะครับเพราะว่า วันสองวันมาเนี้ผมก็ได้ทำความเข้าใจกันแล้วนะครับกับเพื่อนๆในเพจ MotoGP นะฮะว่าผมจะนำเรื่องราวของ F1 ไปเขียนนะซึ่งความคิดเห็นก็ เรียกว่าไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าโอเคนะครับให้เขียนลงไปเลยนะครับใครที่ ไม่ชอบเขาก็คงจะไม่อ่านเองล่ะใช่ไหมไม่ต้องไปเปิดเพจ ที่สองที่สามให้มันวุ่นวายหรอกเอาไปยัดไปในเพจเดียวกันนี่แหละหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขชื่อช่องอะไรก็ว่ากันไปซึ่งผมยังยังไม่ไปแตะตรงนั้นนะฮะ ผมก็นะครับจะนำเรื่องราวของคนที่สงสัยว่าเอ๊ะสิงคโปร์เนี่ยเขาจัดการแข่งขันฟอร์มูล่าวันได้อย่าง เอ่ออลังการงานสร้างขนาดนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าแฟนๆเข้าไปชมเข้าไปอะไรมันได้รับความน่าสนใจแล้วเขาก็เงินหนาขนาดนี้ทำไมเขาไม่จัด MotoGP ไปเลยล่ะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ที่ ไม่ทราบจริงๆนะครับไม่ใช่ว่ากวนอะไรกัน ผมก็เลยอธิบายอย่างนี้ดีกว่าฮะว่าสิงคโปร์เนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ยังจะต้องเอาดินเนี่ยนะครับไปถมทะเลอยู่เลย ถมเพื่ออะไรอะฮะ ถมเพื่อที่จะนะครับให้มันมีพื้นที่ไงเพราะว่า พื้นดินเขามันน้อยมันเป็นประเทศเล็กๆเองผมเองก็ไม่เคยไปหรอกครับแต่ก็ ค้นข้อมูลค้นอะไรมาเนี่ยเราเราก็ทราบกันดีตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วใช่ไหมครับว่า เขาเป็นประเทศที่เรียกว่าไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่อะไรเลยนะครับเผลอๆอาจจะเรียกว่า อุ้ยนะฮะเท่าๆกับจังหวัดหนึ่งของไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะบางจังหวัดนะผมก็ไม่แน่ใจว่าจังหวัดอะไรนะครับคือพื้นที่แคบมากใช่ไหมล่ะส่วนใหญ่เป็นทะเลกันไงเป็นท่าเรือเป็นทะเลกัน ทีนี้การที่เขาจะ <coughs> มีสนามแข่งเนี่ยมันมันมันไกลความจริงนักอย่างที่นี่แหละฮะที่นี่ก็เป็นถนนไงใช่ไหมฮะที่นี่ไม่ใช่สนามแข่งนะเป็นเป็นถนนแค่ปรับปรุงแก้ไข อะไรกันในการแข่งขันกันเสร็จปุ๊บนะครับยกนั่นยกนี่ออกปุ๊บก็โอเคแข่งเสร็จก็กลายเป็นถนนสาธารณะเหมือนเดิมไม่ต้องอะไรนั่นก็คือมันเป็นไปในแบบนั้นดังนั้นนะครับก็อาจจะมีคำถามต่อว่าเอ้าถ้า F1 ยังแข่งได้ก็ MotoGP ก็แข่งเป็น street race ดิอย่างมานาลิก้า street circuit ในในลอมบอกอินโดนีเซียเนี่ย MotoGP ยังแข่งได้เลยนะครับโอ้อันนั้นนั่นมันมันเป็น อันนั้นมันมันเป็นถนนสาธารณะก็จริงนะครับในอินโดนีเซียแต่แต่เขาตั้งใจสร้างให้มันเป็นสนามแข่งแต่ใช้ ในการสัญจรไปมา มันต่างกันนะครับ ที่ลอมบอกเนี่ยที่มานาริก้าเนี่ยนะครับก่อนนั้นเนี่ยมัน มันสร้างมาให้เป็นสนามแล้วก็ได้ผลได้ผลประโยชน์พลอยได้ก็คือ ใช้เป็นถนนได้แต่ที่สิงคโปร์นี่คือไม่ได้ตั้งใจให้เป็นสนามแข่งคือเอามาเป็นถนนแต่มามากลายเป็นสนามแข่งที่หลังเห็นไหมโมเมนต์เนี่ยสองอย่างมันจะแตกต่างกันครับมันแคบครับมันแคบแล้วมันไม่มีพื้นที่นะครับที่จะต้องแบบว่าเป็นกำแพงยางเป็นกรวดเป็นทรายเป็นอะไรความเสี่ยงของอุบัติเหตุระหว่างสองล้อสี่ล้อเนี่ยมันต่างกันเยอะครับ F1 เนี่ยน้อยมากนะครับที่จะบาดเจ็บที่จะกระดูกกระเดี่ยวหักอย่างกรณีของริคาร์โดเนี่ยผมว่าไม่รู้ว่าในรอบเท่าไหร่นานมากๆนะฮะที่จะได้รับอันตรายในแบบนี้แต่สองล้อหรือว่า MotoGP เนี่ยเอาตามจริงนะครับเขาเขาเจ็บกันตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์ยันวันแข่งนู่นแหละทุกสุดสัปดาห์จะต้องมีนักแข่งนี่นอนโรงพยาบาลกัน นั่นก็คือเป็นความเสี่ยงเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะฮะดังนั้นในพื้นที่แคบๆของถนนเนี่ยมันจะเอาบ่อกรวดบ่อทรายจะเอากำแพงยางไปไว้ตรงไหนแล้วฮะมันมันไม่มีพื้นที่ใช่ไหมดังนั้นมันก็ตีตกไปนะครับว่าไม่สามารถที่จะแข่งขันกันได้หรอกนอกจากว่าในอนาคตอ้าวก็บอกว่าเงินเยอะเออนะครับถ้าเงินเยอะก็คงจะทำได้หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้หรอกฮะว่าจะอีกกี่ปีนะครับก็พูดกันส่งๆไปงั้นแหละถ้าเขาใช้ ดินมาถมถมทะเลเนี่ยก็คือถ้าจะทำสนามแข่งจริงๆเนี่ยนะถ้าจะจะเป็นไปได้ในสิงคโปร์ได้แข่งขัน MotoGP ได้เนี่ยนะ หนึ่งแล้วเขาจะต้องมีสนามแข่งซะก่อนซึ่งมีอยู่สองทาง ซึ่งในในในตรงนี้นะครับมารีนาเบย์เนี่ยไม่ไม่ได้หรอกผมมองไงก็ไม่ได้นะครับนอกจากจะเป็นถนนเส้นอื่นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะหนึ่งนะทางทางเลือกหนึ่งก็คือเป็นถนนเส้นอื่น สองก็คือโอเคละอย่างที่บอกไปว่ามันไกลโพ้นไม่รู้อีกกี่ปีเนี่ยเขาจะเอาดินมาถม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 ซึ่งไอแนวทางหลังเนี่ยหนักหนาสาหัสเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าสนามแข่งโดยทั่วๆไปนะครับจะต้องมีพื้นที่เนี่ยเกือบเกือบ หนึ่งพัน ไร่ครับ เยอะไหม หนึ่งพัน ไร่เพื่อนๆว่าเยอะไหมฮะโอ้โคตรเยอะเลยล่ะ <laughs> ดังนั้นมันจะลงทุนเพื่อการนี้อย่างเดียวมันมันจะ มันจะ work จะไหวหรือเปล่าอ่ะนั่นก็คือเป็นเรื่องของอนาคตที่ยังมองไม่เห็นในตอนนี้นะครับทุกคนอ่ะนะครับก็ไปลุ้นนะครับในวันที่ หลายๆอย่างในตอนนี้ก็อาจจะดูพลิกล็อกแต่นี่ก็คือแค่การซ้อมในวันแรกเฉยๆบางที เอฟ พี สาม ในช่วง สิบหกนาฬิกานะครับ สี่โมงครึ่งเนี่ย อาจจะมีการพลิกอีกก็ได้นะครับเรามองว่า Williams ยังไม่ดีอัลบอนยังแย่อยู่เรามองว่าเวอร์สตัปเปน Red Bull เนี่ยโอ้นะครับสงสัยจะหยุดสถิตินี้สงสัยจะมาจอดที่มารีนาเบย์ในปีนี้หรือเปล่าเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ซ้อมก็คือซ้อม เอฟ พี สาม ในเย็นนี้จะเป็นยังไงยังไม่รู้ qualify รอบสองทุ่มในคืนนี้จะเป็นยังไงยังไม่ทราบดังนั้นทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องแย่งเอาอันดับ grid start ที่ดีที่สุดเพราะว่าต่อให้แก้ไขไปสี่โค้งสี่จุดเนี่ยนะครับส่วนตัวผมมองเข้าไปผมยังว่ามันยังได้กลิ่นอายแบบเดิมๆอยู่นะทุกคนคิดเหมือนผมไหมฮะคืออาจจะไม่ได้มีอะไรที่ว่าเปลี่ยนแปลงจนต้องว้าวอะไรมากมายนะครับอืมดังนั้นเรื่อง grid start เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องโฟกัสดีๆเลยนะเพราะว่ามันส่งผลถึงการวางแผนส่งผลถึงการที่จะการันตีว่าน่าจะได้อันดับน่าจะได้ผลงานที่ดีๆนะทุกคนโอเคนะครับคืนนี้ก็ค่อยไปลุ้นกันนะครับไปให้กำลังใจอัลบอนกัน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เอฟ พี สาม สองทุ่มตรง Qualify นะครับ beIN Sports หนึ่งเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ